อันปันเอง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Free Fire กันอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวละครละ เป็นตัวนี้น้องโมโคสุดสวย เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ไปเลย <laughs> เย้ นี่คือเป็นเครื่องบินสุดเซ็กซี่ อู้เพื่อนเต็มเลย โอ้ดู กระโดดตรงนี้ ตรงนี้อะทุกคน โอ้ ลงตรงนี้แหละ เอา ลงไปไหนเนี่ย เออเดิน ไม่อยู่ไหนอะ แอบเลื่อนลงมา ค่อยสะดวก รีโหลดก่อนทุกคนตัวนี้ โอเค ชึบ อ่ะ ไว้ตรงนี้ก็ได้ มีอะไรให้เก็บมั่งนะ
Double kill. Triple kill. Quadra kill.
ได้ยินเสียงเกมไหม อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ได้ยินใช่ไหม อุ้ย
Dominating. Unstoppable.
อุ้ย
Rampage.
Killing spree!
อ้าว กระสุนหมด เก็บกระสุนก่อนไหม ไม่มีรถด้วย แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีคนแล้ว อย่างนี้เราก็โหยโหยโหยไปตรงนู้นได้ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวเราโหยโหยไป ไปเร็วน้องโมโค โอ้ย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  หยุด เอือเจ็บ พันยาก่อน กระเป๋าเต็มแล้วตอนนี้ กินเห็ดดีกว่า อร่อย เราจะไปไหนต่อดีเนี่ย ใช้ไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับเจออะไรก็กดเจออะไรก็กด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเหรอ ไม่เจอใครเลยอ่ะ อ๋อรถหรือว่าอะไร <laughs> อ๋อเฮ้ยใครยิงกันอะใครยิงกันอะ
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
ใคร
Killing spree! Killing spree! Killing spree!
ขอเวลาพันยาขอเวลาพันยาขอเวลาพันยาก่อนขอเวลาพันยาก่อน
Killing spree.
เรียบร้อย เสร็จ เมื่อกี้เกือบตายอ่ะ ดีนะมียา อุ้ยมีของเพียบเลย แต่ว่ากระเป๋าจะมีที่ให้ของไหมนะ ไปเก็บ airdrop ตรงนู้นดีกว่า อุ้ยอุ้ยขอบเขตเข้ามาละรีบไปดีกว่า ถึงแม้เราจะอยู่ในเขตแต่เราก็ควรรีบวิ่งไปอีก เพราะว่า ขอบมันจะลดลง นั่นแหละ <laughs> เหมือนตรงนี้จะมีคนนะเนี่ย ไปดูกัน เฮ้ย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  คนเยอะแถวเนี้ย โอ้โห เป็นฝูงเลย เป็นฝูงเลย เรามีสิทธิ์จะตายง่ายนะ เราจะต้องเอาก่อน เราจะเจอไข่บ้างไหมเนี่ย
Killing spree.
เก็บของ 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 เก็บของ
Killing spree.
รีบไปก่อน มองฝั่งนี้ไว้ฝั่งที่เรา
Killing spree.
เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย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  sniper เหรอ อยู่ไหน
Killing spree.
อ้าวจบแล้ว <laughs> เฮ้ยจบไวอ่ะไวมากแค่9 นาทีเอง ต่อไป ตึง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 ต่อยนี่ต่อยเลย <laughs> สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย ไปกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิ เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ ยิงอย่างมีสไตล์ ยิงอย่างมีสเต็ปเจ็บอย่างมีสไตล์ <laughs> ได้บ่อยอยู่นะคนนี้ เฮ้ยเราจะลงไปตรง นี้เหรอ นี่ตรงนี้นี่ โรงงานใหญ่ๆน่าจะมีของ นะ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 มีศัตรูใกล้ๆด้วยอ่ะ เราหลบอยู่ในนี้เราอาจจะรอดก็ได้ แต่เราต้องหาพวก อาวุธไม่มีอาวุธอ่ะ มีอาวุธหน่อยปืน โอเค อย่างน้อยก็มีปืนแล้วทุกคน เราต้องมีปืนไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าสำคัญสุดเลย ถ้าเราไม่มีปืน เราก็จะไม่สามารถยิงใครได้เลย ไม่โคตรเท่ ไม่ค่อยมีใครนะแถวเนี้ยแต่ตอนที่ดูมันมีไม่ใช่หรอ ออกไปเก็บของ อ๋อไม่ใช่ ของฟรีของฟรี เราอยู่ไหน เหมือนเราจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นโอ้ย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 ใครจากไหน เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนจะมีคนอยู่อะ อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าให้รู้นะว่าอยู่ไหน เดี๋ยวเรารีบไปตรงนู้นดีกว่าทุกคนตรงนู้นท่าทางจะมีของ เยอะ มาก อยู่ ใคร
Double kill.
หาเรียบร้อย ไม่มีใครอยู่ สักเท่าไหร่ เก็บเหรียญก่อน เย่มีตังค์แล้ว ของยังไม่เต็มกระเป๋าก็ยังไม่เลิกเก็บ เมื่อไหร่ของจะเต็มกระเป๋า ไม่ค่อยมีอะไรนะแถวนี้ไปดูตรงอื่นดีกว่า
Triple kill. Quadra kill.
ไม่เจอใครเลย
ไม่น่าเลยหายไปแล้ว ถึงบ้าน
Airdrop ปกป้อง airdrop ปกป้อง airdrop